สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นฮะแต่เป็น replay ของผู้เล่นทั่วไปนะครับวันนี้ก็พักชม ผู้เล่นทั่วไปก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะดูเขาเรียกว่าอะไรนะรอบชิงทุยรอบชิงชนะเลิศของอีเวนต์ Ladder War เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ เออิซาชาบอฟนะฮะ อิซาชาบอฟเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเหลืองนะครับชื่ออะไรเนี่ยอีเวนนะฮะ น่าจะเป็นตัว I แหละไม่น่าใช่ตัว L นะอีเวนนะ นะครับส่วนทีมงานฝั่งบนนะฮะก็ได้แก่คุณ อะไรเนี่ยอาเมียเจ็ดสองนะฮะเล่นเป็นโซเวียตสีเขียวนะครับเล่นคู่กับคุณ Blue J Drone นะฮะเป็นพันธมิตรสีฟ้านะครับสร้างฐานแบบ Turtle นะฮะ Turtling นะฮะสร้างฐานแบบรวมกันเหมือนกระดองเต่าเลยนะแต่ว่ายังไม่สร้างโรงเก็บแร่เลยนะ อืม อ๋อกำลังสร้างอยู่นะเพิ่งสร้างเสร็จนะครับโอเค เข้าใจได้แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาไปแล้วนะโรงเก็บแร่อย่างไวเลยนะ ดูทรงแล้วฝั่งสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้เล่นที่ฝีมือไม่ได้ดีอะไรมากมายนะเพราะดูจาก สไตล์การสร้างแล้วนะครับมันค่อนข้างอันตรายนะสร้างฐานจุ่มกันอย่างนี้นะ จริงๆจริงๆฝั่งพันธมิตรเนี่ยสร้างฐานแบบไกลๆเลยก็ได้นะเออโซนเนี้ยเนี่ย ครับ unit มันจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะประมาณนี้แล้วตรงนี้เขาส่งอะไรออกมาครับ Peacekeeper โอ้โหแทนที่จะสร้างหมาออกมา scout ก่อนนะ แต่ไม่ใช่นะครับนี่แบบฝั่งสีเขียวเนี่ยเออส่งหมีมาแล้วก็ เอ็ม ซี วี ก็ตามมานะครับส่วนตรงนี้ก็ให้ Crusher Crane มันสร้างไปเลยนะ อืม แต่ถ้าสร้าง Crusher Crane ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้สร้างโรงรถแถวๆนี้นะ คุณจะได้สามารถเอา unit มาซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็วนะ ถ้าสมมติว่าโดนบุกนะ ประมาณนี้อ่ะแล้วฝั่งสีเหลืองว่ายังไงฮะส่ง Dojo Core ออกไปนะครับ อย่างชิลเลยฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหมู่บ้านไม่ใช่ไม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 ่น่าจะเรียกว่าหมู่บ้านน่าจะเรียกว่าพื้นที่โรงแรมมากกว่านะ ฝั่งสีเหลืองกับสีฟ้านะฮะเกือบจะได้ใส่กันนะครับถ้าอยู่ใกล้กันกว่านี้เนี่ยยิงกันแน่นอนฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับโอ้โห ถึงกับสร้างป้อมขึ้นมาช่วยคุ้มกันเลยแล้วฝั่งสีเขียวย้าย เอ็ม ซี วี มากลางไปนี่ โอ้โหผมนึกว่าจะมาขยายฐานตรงนี้โอ้โหอ๋อขยายเรียบร้อยฮะแล้วก็สร้างโรงทหารอัดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้อะไรเนี่ย Tesla Coil ด้วยเรียบร้อยครับ อลังการแน่นอนฮะจังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับ War Factory ต่อเลยนะฮะ Barrack เสร็จปั๊บ War Factory โอ้โหแล้วตรงนี้มีป้อมปืนขึ้นมาอีกนะฮะจากฝั่งสีน้ำเงิน นี่แหละครับความ กวนประสาทของฝั่งโซเวียตนะฮะเออ คือไม่ใช่แค่ อ่า ย้าย เอ็ม ซี วี มานะครับ แต่ว่าวิธีการสร้างนี่คือแบบแบบวางปุ๊บ มันโผล่ขึ้นมาเลยนะ มันทำ body block ได้ด้วยนะ ทำให้สิ่งก่อสร้างฝั่งศัตรูนี่ไม่มีมุมยิงก็ได้นะ แต่ว่าการทำอย่างเงี้ยเนี่ยคุณต้องมีเงินเยอะนะ อ่า ประเด็นคือคุณไม่ได้กด cancel ไง คุณปล่อยให้มันถูกทำลายไปเลยอะ อันตรายอยู่นะ แล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไงเนี่ย สีฟ้า เอ้า โอ้โห สร้างป้อมอัดเลยนะ สีฟ้าถือโอกาสนี้เลยนะครับผม สีเหลืองถึงกับต้องเอารถเก็บแร่วิ่งมายิงนะฮะ อื้อหือ แล้วยิง Tesla Coil คุณคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย อื้อหือ เอาแตกไปแล้วนะฮะ อ๋อลืมบอกไปฮะ แบบนี้ชื่อว่า Hostile Hostel นะ หรือ Hostel Hostile เนี่ยจำไม่ได้ <laughs> เออ อือหือ โอเค ผมว่าสีเหลืองนี่มีโอกาสที่จะแตกก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ย โอเค ฝั่งสีน้ำเงิน สร้างโรงรถขึ้นมาช่วยแล้วนะฮะ แต่ว่ามันยังไงล่ะ โรงรถมันก็สร้างได้แค่ unit tier หนึ่งอะ เออ อาจจะต้องใช้ ไอ เอฟ วี นะ แต่ ไอ เอฟ วี มันยิงสิ่งก่อสร้างได้เบานะ จริงๆแล้ว จริงๆเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินควรจะสร้างโรงทหารมากกว่านะครับ อ่า คืออย่างน้อยคุณจะได้สร้างทหารแจ๊บออกมาช่วยสู้ได้นะครับ แล้วตรงนี้เอาฝั่งสี เออ เอ้า ฝั่งสีเขียวโดน เอาโดน spy เข้าเหรอครับ โอ้โห เรียบร้อย จังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงิน อ๋อ ฝั่งสีเหลือง สีเหลืองน่าจะส่งชิโนบิไปแทรกซึมเนาะ โอ้โห แล้วโรงทหารขึ้น tier สามด้วย โอเค ไม่มีชิโนบิก็แปลกแล้วนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ แต่ว่าตัวชิโนบินี่ไม่เห็นนะ มันเข้าไปแทรกซึมสิ่งก่อสร้างได้ก่อนนะ แล้วตรงนี้ เอ้า ฝั่งสีเขียวยึดโรงเก็บแร่ โอ้โห แสบมากเลยนะ มีการ <laughs> แล้วก็มีการสร้างโรงทหารออกมาเพิ่มอีกนะฮะ สีฟ้าบอกว่าขอแจมหน่อยนะครับ ส่ง Riptide มาก่อนเลยคันแรกนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ยานขนส่งจะมาส่งอะไรครับ Tank Buster หรือเปล่า เป็นไปได้นะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าก็ขึ้น tier สองแล้วด้วยนะครับผม รถถัง Guardian ผมว่าน่าจะมานะ แต่ว่าตอนนี้ธัญญา เออไม่ใช่ธัญญาไออะไรนะ ยูริโกะมาแล้วนะครับ ยูริโกะโอเมก้า อื้อหือ โดนหมีตบเกือบตายนะ ยกเลยครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ เอายูริโกะใส่ ไอ เอฟ วี ของสีน้ำเงินด้วย เรียบร้อยครับ ตัวเปลี่ยนเกมนะเนี่ย อื้อหือ อย่างเดือดเลยนะฮะ แล้วก็ว่าไงครับ เอามาเขย่าโรงเก็บแร่แล้วตรงนี้โรงเอ่อป้อมปืนแตกด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ต้องเคลียร์แล้วฮะจังหวะนี้ นานๆทีจะได้เห็นฮะ unit ฮีโร่ของไอฮีโร่อ่า unit คอมมานโดของอีกฝ่ายที่เอาเข้า ไอ เอฟ วี ได้นะแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยยังไงครับ ไอ เอฟ วี เอ้ย เอ็ม ซี วี กลางแล้วอ่าโรงเก็บแร่แตกไปนะฮะ ยูริโกะต้องมาเขย่า เอ็ม ซี วี แล้วครับ ไม่งั้นนี่ ไม่ได้นะฮะ อ๋อต้องมาสนใจตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค ฝั่งสีเหลืองสร้าง Rocket Angel ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ฝั่งสีเหลืองนี่ขึ้น tech tier สามอย่างเร็วเลยนะเนี่ย Tesla Coil แตกไหมครับ แตกไหมแตกไหมแตกเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ เอ็ม ซี วี เอาแตกแล้วด้วย อุ้ย บั๊ก เออ โอ้ ตายแล้ว มองยากเลยนะ อะไรครับเนี่ย หายไปได้แล้วครับ ฮัลโหล เออ โอ้โห ฝั่งสีเหลืองย่อยยับเลยนะ ถ้าไม่ได้มี เอ่อ ถ้าไม่ได้สีน้ำเงินมาช่วยเนี่ยผมว่าแตกนะสีเหลือง แต่เขาก็สู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะ และสุดท้ายก็ป้องกันไม่ได้นะ เอายูริโกะใส่ ไอ เอฟ วี ด้วยนะครับ เปลี่ยนอาวุธนะฮะ ดูสังเกตอาวุธบนหลังคารถ อ่า ไอ เอฟ วี นะ มันจะเป็นอาวุธ เอ่อ ของ Super Weapon ของฝั่งญี่ปุ่นเลยนะ เนี่ย แล้วประเด็นที่สำคัญคือมันยิงข้ามรั้วได้ด้วยนะฮะ แตกครับเรียบร้อย เอ้า มีการจุกหลบระเบิดอีกนะฮะ อย่างมันเลยครับ อย่างมัน โอ้โห อย่างเดือดเลยฮะ อย่างเดือดจังหวะนี้ แล้วก็มาเขย่าตรงนี้อีก Crusher Crane แตกนะครับ กลายเป็นฝั่งสีเขียวนะครับ เพลี่ยงพล้ำ สีเขียวไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ โอ้ เหลืออยู่นะครับตรงนี้ อุ้ย ท่าเรือ เอ่อ แต่มีแค่ tier หนึ่งนะ แต่จริงๆ tier หนึ่งมันก็อันตรายอยู่แหละ นะฮะ tier หนึ่งของฝั่งโซเวียตมันก็เป็นอะไรนะ เรือ tier หนึ่ง เอ่อ สติงเรย์นะฮะ เรือช็อตไฟฟ้า ขึ้นบกได้ด้วยนะ โอเค รถเก็บแร่แตกแน่นอนครับ จังหวะนี้บึ้มไปแล้วเรียบร้อย อือหือ ฝั่งสีน้ำเงิน เสร็จศึกจากฝั่งสีเขียวแล้วก็ไปต่อเลยฮะ สีฟ้า โอ้โห ปล่อยเรือพิฆาตมาแล้วนะครับ เปิดเกราะ black hole ด้วยนะ แต่มันจะได้ใช้ประโยชน์อะไรล่ะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรมาให้ดู อ่า ไม่มีอะไรมาให้มันดูดนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็สบายใจเลยครับ เข้ามาเอาใส่กระถานใหญ่เรียบร้อยครับ พับเก็บด้วยแต่อย่าคิดว่าจะรอดนะฮะ ตรงนี้ยก ไอ เอฟ วี ขึ้นเลยฮะ โรงทหารแตก เอ็ม ซี วี แตกเรียบร้อยครับ จี จี ครับ ทีมงานฝั่งบน อื้อหือ สรุปเกมนี้นี่ก็คือดูเอาฮาเฉยๆนะ ไม่ใช่ดูเพื่อความจริงจัง <laughs> โอ้ มีท่าเรือด้วย เอามีสนามบินอีก โอ้โห เรียบร้อย แต่อย่าลืมนะว่า unit คอมมานโดมันลงน้ำได้นะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับ สีฟ้าโดนยกอยู่นะฮะ เอายกแล้วก็ปล่อยกลับลงมา แล้วก็ตุ้ม อ๋อไม่ตุ้มนะฮะ ตรงนี้ปล่อยยูริโกะไปนะฮะ ออกจากรถ damage ก็เยอะอยู่ดีนะฮะ เอาให้แตกสิครับ อย่างนั้นแหละ เรียบร้อย ตรงนี้ Air Base ก็บึ้มจมน้ำไปนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวไปแล้วนะครับผม ขอยอมแพ้แล้วนะฮะ ทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของสีฟ้านะครับผม ว้าว แล้วอย่างไรครับเนี่ย ตรงนี้มีเครื่องอพอลโลด้วย โอ้โห สีฟ้า โอ้ เดี๋ยวป้อมปืน แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะ ฝั่งสีฟ้า สุดยอดไปเลยนะ สีฟ้าเขาชื่ออะไรอะ อ๋อ ไม่ใช่ โอเค นี่แหละ สร้าง เอ็ม ซี วี ของโซเวียต อื้อหือ สีฟ้า <laughs> เล่นพันธมิตรอยู่ดีๆ ได้ย้ายมาเล่นโซเวียตเฉยเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้เอายังไม่แตกด้วยนะ แต่มันเลือด แต่เลือดมันแดงแล้วทำไมทหารไม่ออกมา บั๊กใช่ไหม บั๊ก โอเค บั๊กนะฮะ ไม่น่าจะเรียกบั๊ก น่าจะเรียกว่ามันติดแอนิเมชันโดน damage อยู่มากกว่านะ ตรงนี้ว่ายังไงครับเนี่ย ฝั่งสีเหลืองเอาเห็นแล้วนะครับ อื้อหือ เออ ว่าแต่ burst โดน ถ้าโดนแจมอาวุธอย่างงี้มันระเบิดตัวเองได้ไหมเนี่ย สงสัยมากเลยนะ แต่ที่แน่ๆคือบินมาแล้วก็โดนอพอลโลสอยนะ เรียบร้อย ตรงนี้ hydrofoil hydrofoil ยิงทหารไม่ได้นะครับ แจมอาวุธทหารราบไม่ได้ เพราะฉะนั้นยูริโกะนี่คือยังไงก็รอดอยู่ดีนะ เข้าไปเลยครับ เรียบร้อย จี จี ได้แน่นอนฮะจังหวะนี้แล้วก็บึ้มไปนะฮะ ตามระเบียบตรงนี้ว่าไงครับมาเขย่าอะไรต่อ มายกเฮ้ยมีหมีหมีอ่าอ่ายังทันอยู่นะฮะ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วนะครับ Assault Destroyer ไปแล้วฮะจังหวะนี้แล้วก็ บึมบัมบึมบัมมียานขนส่งลงน้ำด้วยเรียบร้อยครับผมโอ้โห ถือว่าดูคลายเครียดนะฮะอย่าจริงจังนะฮะตานี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นผู้เล่นทั่วไปจริงๆเลยฮะ เออ อ่ะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณอีเวนฝั่งสีเหลืองและอีอีซาชาบอฟ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอ้โหแล้วคุณดู unit จำนวน unit ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแทบจะติดพื้นอยู่แล้วนะฮะไม่ได้สร้างอะไรเลยนะแทบไม่ได้สร้างอะไรเลยนะ เออ นี้สิ่งก่อสร้างนี้ก็จะเยอะหน่อยนะฝั่งสีน้ำเงิน ทรัพยากรว่าไงครับใครนำครับฝั่งสีเขียวนำมาถึงตรงนี้แล้วก็ไปก่อนเพื่อนเลยฮะสุดท้ายแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็นำไปจนจบเกมนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ